The more that you read, the more things you will know. The more that you learn, the more place you will go. ยิ่งคุณอ่านมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งรู้เรื่องราวต่างๆมากยิ่งขึ้น ยิ่งคุณรู้มากเท่าไหร่ เมื่อนั้นคุณยิ่งจะได้ท่องไปในสถานที่แห่งใหม่มากยิ่งขึ้น ดร.ซูส ในโลกที่ข้อมูลและเนื้อหาต่างๆ สามารถเข้าถึงได้เพียงแค่ปลายนิ้ว การอ่านหนังสือหรือการใช้เวลาไปกับการหาข้อมูลแบบเก่า จึงเป็นสิ่งที่ดูล้าหลัง และดูค่อยๆถอยห่างออกไปจากตัวเราในที่สุด เมื่อไหร่ที่เราสงสัยในบางเรื่อง หรือต้องการเสพข้อมูลบางอย่างในขณะนั้น การหยิบโทรศัพท์ แท็บเล็ต หรือแม้กระทั่งการเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมา ก็นับว่าเป็นตัวเลือกที่ง่ายกว่าการอ่านหนังสือมาก แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเราส่วนใหญ่กลับไม่รู้ คือความจริงที่ว่าในยุคสมัยที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว การใช้เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลง อาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดในการเรียนรู้ของใครสักคนหนึ่ง และแม้โลกจะเปลี่ยนไปรวดเร็วแค่ไหน วิธีการที่ให้ได้มาซึ่งความรู้จะง่ายดายมากขึ้นเพียงใด แต่สิ่งหนึ่งที่มันจะไม่เปลี่ยนไป คือการอ่านหนังสือจะยังคงเป็นวิธีการที่ทำให้ชีวิตของผู้คนส่วนใหญ่เปลี่ยนแปลงไปได้มากที่สุดอยู่ดี สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ คุณอยู่กับผม ต้นจังปณธร มีใครในที่นี้ที่เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือบ้างครับ ถ้าชอบมีหนังสือแบบไหนที่คุณเลือกหยิบมาอ่าน แต่ถ้าไม่ชอบมีเหตุผลอะไรบ้างครับ ที่ทำให้คุณไม่เลือกเปิดมันขึ้นมา แน่นอนว่าการอ่านหรือการไม่ได้อ่านหนังสือไม่ได้เป็นตัวบ่งชี้ว่าจะทำให้ชีวิตของคนคนหนึ่งแตกต่างจากอีกคนโดยสิ้นเชิง แต่ในขณะเดียวกันเมื่อเราลองมองไปให้ลึกมากยิ่งขึ้น สิ่งที่พวกเราอาจพบได้จากคนสองประเภทนี้ คือความแตกต่างเล็กๆบางอย่างที่มักจะเกิดขึ้น และในบางครั้งมันก็แสดงออกมาให้เห็นได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการโฟกัสไปกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง การเลือกใช้คำพูดให้เหมาะสมในแต่ละสถานการณ์ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของความเครียดที่คนเหล่านี้มักจะมีน้อยกว่าอย่างมีนัยสำคัญ จุดเริ่มต้นเล็กๆ เริ่มต้นมาจากการอ่านหนังสือนี่เองครับ เรื่องราวที่ผมอยากจะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ ไม่ใช่คำพูดลอยๆ ของตัวผมเองที่อยากจะเล่าถึงข้อดีของมัน แต่เป็นเรื่องราวที่อิงถึงหลักวิทยาศาสตร์ที่สามารถเข้าใจได้ง่าย และงานวิจัยที่น่าอ่านที่มันเกี่ยวข้องกับข้อดีและประโยชน์ที่เราอาจจะยังไม่รู้ของการอ่านหนังสือครับ ไม่ว่าหนังสือที่เราอยากจะหยิบขึ้นมาอ่านจะอยู่ในหมวดอะไร หรือเป็นหนังสือแบบไหน นิยาย พัฒนาตัวเอง หนังสือในหมวดธุรกิจ สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ส่งผลและสร้าง Impact กับสมองของเรา ในขณะที่เราเริ่มเปิดหนังสือขึ้นมา จะเกิดการกระตุ้นต่อฟังก์ชันการทำงานของสมอง และกระตุ้นสารเคมีที่อยู่ภายใน ประโยชน์ทางตรงที่เราจะได้รับที่เรามักจะรู้กันอยู่แล้ว ว่าการอ่านหนังสือทำให้คนเราฉลาดมากยิ่งขึ้น มีคลังความรู้มากยิ่งขึ้น มันสามารถช่วยทำให้เรามีสุขภาพจิตที่ดีมากยิ่งขึ้นได้ ปลอดโปร่งมากขึ้น และควบคุมความคิดได้ดีขึ้น ในขณะเดียวกันมันก็สามารถทำให้เรามีอายุที่ยืนยาวมากขึ้นได้เช่นกันครับ ประโยชน์ข้อแรกที่เราจะได้จากการอ่านหนังสือ Brain Benefits อ้างอิงจากคุณซาบิน่าโรมานอฟ นักจิตวิทยาคลินิกจากสหรัฐอเมริกา เธอบอกเอาไว้ได้น่าสนใจว่าการอ่านหนังสือสามารถสร้างเซลล์ประสาทใหม่ๆ ขึ้นมาในสมองของเราได้ ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า neurogenesis และเจ้าเซลล์ใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นมานี้จะทำการเชื่อมต่อกับเซลล์อื่นๆ ที่มีอยู่ก่อนหน้าแล้วในระบบประสาทของเรา พูดง่ายๆก็คือเป็นการเชื่อมความรู้ใหม่ๆ เข้ากับความรู้เดิมของเราได้ เมื่อแพของสมองถูกขยายออกไป จะเกิดเป็นโครงข่ายของข้อมูลมากมายในสมอง นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมคนที่อ่านหนังสือเยอะ หรือชอบอ่านหนังสือถึงมีความเป็นเหตุเป็นผล และดูรอบรู้ในหลายๆเรื่อง นั่นเพราะว่าความรู้ที่เชื่อมโยงกันเป็นแพสามารถลิงก์ถึงกันได้จากความทรงจำเวลาที่เราอ่านหนังสือ ผลลัพธ์ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งเกิดขึ้นเมื่อเราอ่านหนังสือที่แตกต่างกันในหลากหลายด้าน หนังสือแต่ละประเภทและหนังสือแต่ละหมวด ส่งผลต่อสมองในทิศทางที่แตกต่างกัน บางเล่มใช้ทักษะในการวิเคราะห์ของตัวผู้อ่านทำให้เกิดความสามารถในการใช้ critical thinking บางเล่มมีการใช้ภาษา มีการยกตัวอย่างในบริบทต่างๆ ทำให้ผู้อ่านเกิดความเข้าใจ และเพิ่มความสามารถในการเปรียบเทียบ จะเห็นได้ว่าการแค่เราเปิดหนังสือขึ้นมาอ่านแค่เพียงหนึ่งหน้า สิ่งต่างๆในสมองของเราได้รับการทำงานอย่างมากมาย ดังคำพูดที่ว่า Reading is to the mind what exercise is to the body การอ่านหนังสือเป็นสิ่งที่สำคัญต่อจิตใจ เช่นเดียวกับการออกกำลังกายที่เป็นสิ่งที่สำคัญต่อร่างกายเช่นกัน Joseph Addison มาถึงประโยชน์ข้อที่ 2 กันบ้างครับ Mental Benefits ในวันนี้มีงานวิจัยที่ชี้ให้เห็นว่าการอ่านหนังสือเพียงวันละ 30 นาที ช่วยลดความเครียดของร่างกาย และทำให้อารมณ์ด้านลบลดน้อยลงได้อย่างมีนัยสำคัญ ในงานวิจัยเมื่อปี 2009 ที่ทำกับกลุ่มตัวอย่างนักศึกษาจากมหาวิทยาลัย ในการทดลองคือการให้กลุ่มตัวอย่างนักศึกษาปริญญาตรี ถูกแบ่งออกมาเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มแรกทดลองโดยการให้นักศึกษาเหล่านี้ อ่านหนังสือที่อยู่นอกเหนือจากการเรียนวันละเพียง 30 นาที กลุ่มที่ 2 ควบคุมโดยการให้รับชมภาพยนตร์หรือหนังตลก และกลุ่มสุดท้ายควบคุมโดยการให้ฝึกโยคะในระดับที่ท้าทายกับร่างกาย ผลปรากฏว่าเมื่อเวลาผ่านไป กลุ่มนักศึกษาที่ทำการอ่านหนังสือวันละเพียง 30 นาที มีผลการประเมินด้านความเครียดต่ำกว่านักศึกษาอีก 2 กลุ่มอย่างมีนัยสำคัญ นอกจากผลในเชิงของความเครียดแล้ว นักศึกษากลุ่มนี้ยังมีระดับของตัวเลขในด้านของสุขภาพที่ดีกว่าอีกด้วย เช่นผลของความดันโลหิต และอัตราการเต้นของหัวใจ แต่ทั้งนี้ครับ การอ่านหนังสือมีความแตกต่างจากการอ่านข่าวที่มีความรุนแรง และทำให้สมองมีการทำงานที่แตกต่างกัน เพราะข่าวบางประเภทรวมถึงสื่อบางอย่าง สามารถส่งผลกับร่างกายในทางลบมากกว่าทางบวก ที่แย่ที่สุดมันอาจจะทำให้ตัวเราเครียดมากกว่าเดิมก็เป็นได้ มาถึงประโยชน์ข้อที่ 3 กันบ้างครับ It expands your knowledge ยิ่งยุคสมัยเปลี่ยนแปลงไปรวดเร็วมากเท่าไหร่ เราก็มักจะได้ยินประโยคที่บอกว่าทุกสิ่งมีอยู่ใน YouTube เต็มไปหมดมากขึ้นเท่านั้น ใช่ครับ เพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่เห็นด้วยกับประโยคนี้ แต่ในขณะเดียวกันผมก็ไม่ได้เห็นด้วยทั้งหมด เพราะเนื้อหาบางอย่างที่มีอยู่ในอินเทอร์เน็ต หรือข้อมูลบางอย่างที่เราอยากจะรู้ ในบางครั้ง YouTube ก็ไม่ได้ให้เราทั้งหมด แน่นอนว่า Content Creator หรือคนที่ออกมาให้ความรู้ส่วนใหญ่ ต้องทำเนื้อหาของตัวเองออกมาให้ดี แต่พวกเขาก็คัดมาแค่เนื้อหาที่เขาเหล่านั้นเห็นว่ามีประโยชน์ต่อตัวผู้ฟังเท่านั้น แต่มันยังคงมีเนื้อหาอีกมากมายที่ถูกตัดออกไป ทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้ว เนื้อหาเหล่านั้นอาจจะสำคัญไม่แพ้กันก็ได้ การอ่านหนังสือดีๆสักเล่มหนึ่งไม่ได้เพียงให้มุมมองในด้านของกว้างคูณยาวเท่านั้น หากแต่เป็นการให้ข้อมูลที่ลึกลงไปมากกว่าความรู้ผิวเผินมากมายที่เราได้รับ ยิ่งคุณใช้เวลากับการอ่านหนังสือเล่มหนึ่งมากเท่าไหร่ ยิ่งคุณพยายามทบทวนมันมากแค่ไหน นั่นเท่ากับว่าคุณกำลังถ่างกรอบความคิดของคุณ ถ่างกรอบความรู้ให้กว้างขึ้นและลึกลงไปมากขึ้นกว่าแต่ก่อน นอกจากนั้นทักษะใหม่ๆจะถือกำเนิดขึ้นมา โดยที่ตัวคุณเองก็อาจจะไม่ทันรู้ตัว เช่นทักษะในการใช้คำ การเชื่อมโยงความคิด หรือแม้กระทั่งทักษะการเขียนที่ดูไกลตัว คุณสามารถเข้าถึงความรู้ใหม่ๆ และความรู้ที่ล้ำค่าจากนักเขียนเก่งๆมากมายในโลกได้เพียงแค่ปลายนิ้วของคุณ ความรู้เหล่านั้นของนักเขียนมากมาย เกิดจากการสั่งสมประสบการณ์ และความรู้ต่างๆ ของคนที่ประสบความสำเร็จมาแล้ว บางเล่มใช้เวลาหลายเดือนในการเขียน บางเล่มใช้เวลาหลายปี หรือแม้กระทั่งเป็นสิบๆปี แต่วันนี้คุณมีแต้มต่ออย่างมหาศาลที่สามารถเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้ได้เพียงแค่สองมือและดวงตาของคุณ How to take advantage of reading. Today's generation is very reluctant to read books and may find it boring. ผู้คนในเจเนอเรชันใหม่ไม่ได้มีความเต็มใจที่จะอ่านหนังสือนัก และพวกเขามองว่ามันเป็นกิจกรรมที่น่าเบื่อแค่เพียงกิจกรรมหนึ่งเท่านั้น เรามักจะผูกติดความรัก ความชอบในการอ่านหนังสือไว้กับคำว่าเนิร์ด พวกเนิร์ดเป็นพวกที่น่าเบื่อ ดูชีวิตไร้สีสัน น้อยคนนักที่อยากจะเป็นคนแบบนั้น มันเป็นเรื่องปกติครับ ที่เรามักจะได้ยินคำพูดแบบนี้ เพราะแน่นอนว่าคนที่พูดก็ไม่สามารถทำได้แบบเราเช่นกัน มันยากกว่า เพราะวันนี้การเปิดหนังสือใช้ความพยายามมากกว่าการเปิด Netflix มันยากกว่า เพราะวันนี้การอ่านหนังสือต้องใช้สมองมากกว่าการไถโซเชียลมีเดียไปเรื่อยๆ ผู้คนส่วนใหญ่จึงมักลงเอยทำในสิ่งที่มันง่ายกว่าแทน แต่หากวันนี้บางคนที่อยากเริ่มอ่านหนังสือ อยากเริ่มต้นในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ตัวผมก็มีframework ง่ายๆ มาฝากทุกคนครับ วิธีการของผมประกอบไปด้วย 4 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกคือการเลือกหนังสือก่อน เราสามารถเลือกได้ทั้งหนังสือที่เราชอบ หรือเริ่มต้นจากปัญหาที่ตัวเราอยากจะจัดการก่อน แล้วค่อยหาทางแก้จากหนังสือ เช่นในวันนี้ผมอยากจะเริ่มต้นสร้างอิสรภาพในการเงิน หรือบริหารจัดการการเงินส่วนบุคคล ผมก็อาจจะเริ่มต้นจากการเดินเข้าไปในร้านหนังสือ และเดินตรงไปที่หมวดนี้ หาหนังสือ bestseller ที่สามารถอ่านได้ง่ายๆ สักหนึ่งเล่ม แล้วลองเริ่มอ่าน หลังจากนั้นเมื่อเล่มแรกผ่านไป ตัวคุณจะตอบได้เองครับ ว่าควรจะอ่านอะไรต่อไป ข้อที่ 2 Set yourself a daily goal ตั้งเป้าหมายในการอ่านหนังสือของคุณ หากวันนี้คุณตั้งใจไว้แล้วว่าจะต้องอ่านให้ได้อย่างน้อยหนึ่งหน้า คุณก็ต้องอ่านให้ได้หนึ่งหน้าจริงๆ แม้มันจะเล็กน้อยก็ตาม เพราะที่มันสำคัญมากกว่าคุณจะได้อ่านหรือไม่ได้อ่าน คือวันนี้คุณสามารถมีวินัยทำมันต่อเนื่องไปได้ไหมต่างหาก ข้อที่ 3 Plan a daily ritual when you going to read ตั้งเวลาการอ่านของคุณให้เป็นเหมือนกันทุกวัน มันจะง่ายมากเลยครับ หากคุณทำนิสัยใดนิสัยหนึ่งต่อเนื่องกันไปได้ทุกวัน เพราะคุณสามารถทำมันได้โดยอัตโนมัติ โดยที่คุณแทบไม่ต้องคิดถึงมันด้วยซ้ำ และการอ่านหนังสือก็เช่นกัน การตั้งเวลาไว้ว่าคุณจะอ่านหนังสือหลังจากแปรงฟันเสร็จ หรือหลังจากนั่งสมาธิในตอนเช้า เป็นการติดตั้งนิสัย และทำให้ชีวิตประจำวันของคุณสามารถทำตามได้ง่ายกว่าเดิมมาก ข้อสุดท้ายข้อที่ 4 Increase the number of page as you adapt to the new habits เพิ่มจำนวนหน้าให้มากขึ้น และพัฒนานิสัยของคุณในทุกๆวัน เมื่อเริ่มอ่านในความถี่ในจำนวนหน้าที่เคยชินแล้ว วันนี้คุณอาจจะลองเพิ่มเวลา เพิ่มจำนวนหน้าในการอ่าน หรือแม้กระทั่งหยิบหนังสือเล่มโปรดของคุณไปอ่านเมื่อคุณมีเวลาว่าง เช่น เมื่อคุณกำลังนั่งรอรถ เข้าแถว หรือพักในตอนเที่ยง เท่านี้ก็เป็นการมั่นใจได้เลยว่า นิสัยนี้จะกลายไปเป็นตัวตนที่ล้ำค่าของคุณ และความรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ ที่จะได้รับจากการอ่านหนังสือ จะเป็นตัวตนของคุณในที่สุด สุดท้ายแล้วผมคิดว่าในท้ายที่สุดมันอาจจะไม่ได้สำคัญเลยว่าการอ่านหนังสือจะทำให้เราประสบความสำเร็จหรือแตกต่างจากผู้อื่น แต่ผมมองว่าอย่างน้อยการได้เริ่มต้นทำมัน การได้เริ่มต้นอ่านหนังสือ และไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง ก็ทำให้เราสุขใจ และเป็นตัวเองในแบบที่มีความรู้มากขึ้น เก่งมากขึ้น และเข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่างได้มากขึ้น แค่นี้ก็ถือได้ว่าเป็นความสุขใจแล้วครับ ไม่จำเป็นว่ามันจะต้องพาเราไปถึงจุดไหนของชีวิต ขอเพียงแค่ว่าวันนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขทุกครั้งที่ได้ทำ เพราะวันนี้คุณจะทำมันเพื่อตัวของคุณเองอย่างแท้จริง ขอให้ทุกคนพบกับหนังสือ และพบกับเรื่องราวที่จะทำให้คุณมีความสุขนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข สวัสดีครับ